สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนทั้งชาวไทยชาวลาว และก็ ทางต่างประเทศ คอมเมนต์เข้ามา บอกว่า ทำไมไม่พูด ลาวไปเลย นะโอ้ นะครับคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่ไม่ถูกใจใครสักคนเลย นะครับก็ว่ากันไปนะครับ อ่ามันมี นักเลงคีย์บอร์ดนะอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์มาครับ อันไหนผมให้หัวใจได้ผมก็ให้อันไหนที่เป็นเชิงลบ ผมก็อ่านผ่านนะแต่ก็เก็บไว้อยู่ <laughs> นะครับ อ่ะวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง ประเด็น กำลังดังดังดังพี่น้อง ดังมาก ดังไปถึง โอ้น่าจะดาวอังคารนั่นแหละมั้งครับ ประเด็นนี้ก็คือประเด็น พระระดับใหญ่เนาะ ในประเทศ ข้าพเจ้าเอง นะครับ เมืองไทย คนส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนา พุทธนะครับ ดังนั้น มันละเอียดอ่อนครับทุกท่าน เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนี่ มันไม่จบง่ายนะทุกท่านนะ นะครับเมื่อมันเป็นประเด็นขึ้นมานี่ครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง พระสงฆ์องค์เจ้านี่ แล้วมาทำผิดนี่ทุกท่าน สื่อไม่ว่าจะไม่รู้สื่อช่องไหนช่องไหนนะครับก็ประโคมข่าวนะ นะครับเพราะว่ากำลังกระแสมาแรงนะครับ จากสามร้อยล้าน นะครับ เอาเงินไปเล่น คาบาร่า มาเป็นห้าร้อยล้านนะครับเอาไปเอามาแปดร้อยกว่าล้านทุกท่าน และมีสีกาเข้ามาพัวพันด้วยโอ้ยเขามาเปิดหน้าสีกาอีกสีกาก็ยัง อายุยังน้อยยี่สิบกว่าปีเองนะทุกท่านนะ ทราบข่าวมาว่าประวัติ อ่า สีกาก็ไม่ธรรมดานะ นะครับ ประวัติตั้งแต่ พระนี่นะครับอดีตพระเอามาเลี้ยงตั้งแต่ ชั้นประถมนะครับตั้งแต่อยู่ในห้องเช่า นะครับอยู่ในห้องเช่า เดือนละ ไม่กี่ตังค์นะครับค่าเช่าก็ไม่มี นะ ยากจน พระเพิ่นเลยเมตตา เพิ่นก็เลยมา อนุเคราะห์นะครับเสกมนต์เสกคาถาเสกน้ำ เสกน้ำมนต์นะครับก็ทำให้ น้องเขาได้สู้ชีวิต ได้มีฐานะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ ได้เรียนจบ สุดท้ายก็ นะครับมีบ้านมีรถ มีรถเบนซ์ด้วยนะครับมีรถเบนซ์ด้วยโอ้โห สุดยอดเลยมีรถเบนซ์ ทราบว่ามีคอนโดด้วยอ่าคอนโดนี่หลัก หลักแนวหน้าเลยนะครับโอ้หลายล้านนะครับอันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้น้องเขาก็ยังอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่า ยังไม่ได้เป็น ยังไม่ได้เป็น ผู้ต้องหานะนะครับยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา ดังนั้นแล้วก็เลย อ่ามันก็ต้อง ตามกันต่อไปนะครับสำหรับ อ่า ข่าวสารของพระคุณเจ้ารูปนี้ นะครับ ก็เป็นวัดดัง วัดดังใน จังหวัด จังหวัดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไปพูดถึงจังหวัดเดี๋ยวจะเสีย <laughs> เสียจังหวัดเพื่อนนะครับเพราะว่าพระ พระดีๆก็เยอะนะครับเยอะมากครับ ก็จะไม่ดีไม่กี่ไม่กี่ท่านไม่กี่รูป แต่ผมเสียดายทุกท่านที่ผมมาพูดเนี่ยผมเสียดายผมเข้าไปดูในโซเชียลนี่มีแต่รูปท่านทั้งหมดเลยนะ อ่าเมื่อทัวร์ลงอะไรมันก็โหมกระหน่ำหมดนะครับ ช่องไหนช่องดังๆก็มาประโคมข่าวข่าวนี้ทั้งหมดครับเพราะว่าเป็นกระแสมาแรง อย่างเช่น อินฟลูเอนเซอร์ช่องใหญ่ๆช่องโตๆ ที่เคย เคยเป็นพระผู้ใหญ่มาแล้วนะครับสึกออกมาแล้วก็ นะครับก็มาพูดถึงเรื่องเรื่องท่านนะครับอันนี้มันก็ธรรมดามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับอันไหนที่มันดังมันก็ต้องเกาะกระแสหน่อย นะส่วนผมเองผมก็ต้องมาเกาะกระแสหน่อยเพราะช่วงนี้มีข่าวนี้ดังมาก นะครับ อ่า ทราบว่าตอนนี้ก็ว่าสึกไปแล้วนะครับแต่ก็ยังขนาดสึกแล้วก็ยังไม่วายที่จะ อ่า คนที่ขุดคุยนะคนที่ซอกแซกนะครับหา หาเหตุหาผลอะไรต่างๆนะครับตั้งคำถามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สื่อข่าวนะครับผู้สื่อข่าวนี่ อะไรก็ช่างครับอยู่ในตัวที่มันมีช่องว่างช่องโหว่หรือว่าอะไรมันเล็ดลอดมานี่มันเป็นข่าวทั้งนั้นเลย สุดท้ายนะครับสุดท้ายก็ยังมาเจอว่า ท่านบวช บวชแล้วเวลาสึกเนี่ยมันต้องสึกต่อ อะไรนะครับต่อพระผู้ใหญ่นะต่อหน้าพระผู้ใหญ่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระผู้ใหญ่อยู่แล้วและไปสึกกับพระพุทธรูปนี่ อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมก็ ไม่ยินดีด้วยนะครับที่ท่านท่านว่าท่านไปลาสิกขากับพระพุทธรูป นะครับมันน่าจะไม่ใช่นะครับไม่น่าไม่ใช่ เพราะว่าการที่จะให้สึกนี่มันก็ต้องมีพระผู้ใหญ่ อ่าถ้าท่านเป็น ระดับพระ ใหญ่ก็ต้องเอาใหญ่กว่าท่านอีกนะครับ นะครับมานั่งให้กล่าว อ่ากล่าว มันก็จะมีคำกล่าวนะครับสิกขังนะครับสิกขังปัจจขามิกอะไรนี่ประมาณนี้นะครับ ท่องบาลีแล้วก็ท่อง อ่ามันเป็นภาษาแปลด้วยอ่าวันนี้ข้าพเจ้าได้ลาสิกขาแล้ว พวกท่านจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์แล้วนะครับต่อหน้า ต่อหน้าพระผู้ใหญ่และก็พระ น่าจะเป็นบริวารเป็นพยานสักขีพยานด้วยอันนี้เพื่อนก็แค่ลาสิกขาต่อพระพุทธรูปนี้ก็ยังไม่ ถือว่ายังไม่ได้ขาดจากสงฆ์ หรือเปล่าอันนี้ก็ ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาก็แล้วกันถึงแม้ท่านจะมีความผิดแต่ว่ามันในระบบของสงฆ์แล้วนะครับ ในระบบของสงฆ์แล้วมันก็ต้องมีการ ทำตามขั้นตอนเหมือนการบวชนะครับบวชนี่พระนี่ต้องมี การสวด ต้องเข้าไปบวชอยู่ในพระอุโบสถนะไม่เหมือนเนนเนนในบวชที่ไหนก็ได้ครับรับศีล ศีล ศีลสิบ ศีลแม่ชีศีลแปดใช่ไหมครับเนนศีลสิบ นะครับ พระสงฆ์ก็สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนะครับ กว่ากว่าจะบวชพระได้เนี่ยโอ้โหทุกท่านนะเป็นนั่งเนี่ยจนขาขาเนี่ยจนตะคริวกินนะครับทุกท่านนะขนาดบวชแค่บวช บวชอ่าแค่ประมาณเจ็ดวันสิบวันนะ หรือว่าเดือนหนึ่งนี่มันก็ยังถ้าถ้าไม่มีบุญจริงๆแล้วมันก็บวชไม่ได้นะแต่บุญบวชของท่านเนี่ยท่านบวชมาไม่รู้กี่ปีแล้วจนสีกานี่ อายุ ยี่สิบเกือบสามสิบปีแล้ว <laughs> ทุกท่านยี่สิบกว่าปีนะที่ที่ที่เฉพาะสีกานะยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเลี้ยงดูตั้งแต่ยังอยู่ชั้นประถม นะครับตอนนี้ก็มี <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ นักข่าวก็ไปนะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับทำข่าวนะ บ้านของสีกาตอนนี้ก็โอ้โหยาวเลยทุกท่าน อ่านะครับ อันนี้งานนี้ก็น่าจะยาวครับน่าจะไม่จบง่ายๆนะครับผมเสียดายครับเสียดายเสียดายเงินที่ มันหายไปตั้ง แปดร้อยล้านนะครับเงินแปดร้อยล้านนี่ผมเคย ผมเคยไลฟ์สดผมพูดถึงแค่ห้าร้อยล้านแต่อันนี้แปดร้อยล้านนี่แปดร้อยล้านนี่เราเอามา บริจาคให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ ที่เขาไปช่วยเหลือคนยากจน นักเรียนที่ไม่มีทุนการศึกษาอะไรดีไหมหรือว่า เอาเงินไปบูรณะ บูรณะสถานที่ราชการบูรณะ วัดวาอาราม ดีไหมครับ อย่างเช่นเรือนจำอย่างนี้นะครับเรือนจำ ที่ผมไปได้สัมผัสมาผมไป ทำธุระนะครับไปเจอนะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำที่ไว้คอยบริการญาติโยมที่ญาติญาติเขาเขามา เยี่ยมนะครับผู้ต้องขังนี่ ห้องน้ำหญิงมีหนึ่งห้องน้ำชายมีหนึ่ง วันไหนที่เป็นวันจันทร์คนมาเยอะๆเนี่ยห้องน้ำก็ไม่พอกันใช้นะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความลำบาก ดังนั้นแล้วเงินแปดร้อยล้านนี่โอ้โหไปทำ ห้องน้ำให้ สถานที่ ราชการหรือว่า ห้องน้ำให้กับวัดที่ธุรกันดารหรือว่าไปทำห้องน้ำให้โรงเรียนที่ อยู่ในชนบทน่าจะดีนะทุกท่านหรือว่าก็ ทำเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆเด็กนักเรียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งป หก มสามหรือว่าเด็กนักเรียนที่เขาจบมสามไปแล้วเขาไม่มี ไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนต่อ แต่แต่ในช่วงนี้แหละครับช่วงที่มสามนี่สำคัญ คือถ้าไม่มีไม่มีเงินเรียนต่อนี่ ไปทำงานนี่ก็หางานทำยากนะครับอย่าง อย่างร้านสะดวกซื้อนี่ ก็น่าจะรับอยู่มั้งมสามแต่ว่าการเข้าไปทำงาน มันก็ต้องมีค่าหลักประกันมี มีเงินประกันไหมมีเงินค่าชุดไหม มีต้องมีเงินค่าถ่ายรูปค่าถ่ายเอกสารเอาดีไหมครับมสามนี่มาปั๊บนี่ให้ทุนน้องไปเลยให้เป็น ต้นทุนในการที่จะทำงานต่อไปตรงนี้แหละมันเป็นช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับถ้าเขาไม่มีไม่มีทุนไม่มีอะไรนี่ เขาก็คง นะครับ ไม่ได้ทำงานแล้วช่วงมันเป็นช่องว่างนี่ น้องเขาอาจจะไปเจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีก็จะเป็นคนที่ เอ่อไม่ดีนะครับดังนั้น เงินตัวที่ว่า <laughs> พระผู้ใหญ่เอาไปนี่ แปดร้อยล้านนี่โอ้เสียดายครับเสียดายอ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับในช่วงท้ายคลิปนะก็ฝากไปถึงทางนู้นทางพี่น้องชาวลาวทางต่างประเทศนะพี่น้องชาวลาวนะ ทางบ้านท่านมีไหมแบบนี้ <laughs> มีไหมครับ วัดแบบนี้พระผู้ใหญ่แบบนี้นะครับสามารถเอาเงิน แปดร้อยล้านนะออกมาใช้ได้แบบสบายเลยสบายเลยเนี่ยโอ้โหนะ เออนะ มีไหมพี่น้องทางฝั่งทางลาวอ่าคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ <laughs> นะครับถ้าแปดร้อยล้านถ้าแปลเป็นอ่าแปลงเป็นเงินกีบนี่จะได้เท่าไหร่ครับแปดร้อยล้านนี่โอ้โหผมว่าได้ใส่ อ่าใส่รถเอาเงินเงินกีบใส่รถอ่า บขสขนาดใหญ่น่าจะเต็มคันรถนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ มีอะไรคอมเมนต์มานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ